บิ๊กต่อแถลงโชว์ผลงานแรกจับยาเสพติดล็อตใหญ่มูลค่าสามร้อย ล้าน ว่าที่ผบ.ตำรวจบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลแถลงโชว์ผลงานแรกจับยาเสพติดล็อตใหญ่มูลค่าสามร้อย ล้าน พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและพลต.เต่าททหารทิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลร่วมแถลงผลการจับกุมยาเสพติดล็อตใหญ่โดยยอเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเวลา สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมาสามารถตรวจยึดของกลางประกอบด้วยยาบ้า สิบห้า ล้านเม็ดเฮโรอีน สี่ร้อยสี่สิบสาม แท่งไอซ์ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลกรัมยาเสพติดประเภทแฮปปี้วอเตอร์สามกระสอบและยาไฟไฟสี่กระสอบรวมถึงยึดรถยนต์เก้าคันและโทรศัพท์มือถือเก้าเครื่องที่บ้านเลขที่ ยี่สิบทับสิบห้า ซอยลำพญาบอสโกสองตำบลโพรงมะเดื่อ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม เบื้องต้นสามารถจับกุมผู้ต้องหาเป็นชายทั้งหมดสี่รายคือนายชลิตเขียวพรายอายุสามสิบเก้าปีนายอภิชาติเอกจีนอายุสามสิบแปดปีนายจรัญเขียวพรายอายุสามสิบแปดปีและนายวัชระเขียวพรายอายุสามสิบหก ปี พลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวว่าจุดที่จับกุมได้เป็นบ้านทาวน์เฮาส์ซึ่งเป็นจุดพักยาโดยเครือข่ายนี้เป็นการขยายผลจากกลุ่มเครือข่ายที่ถูกจับกุมก่อนหน้าสี่คดีโดยใช้เวลาในการแกะรอยติดตามพฤติกรรมมานานกว่าสองปีซึ่งของกลางที่ตรวจยึดมีมูลค่ารวมกว่าสามร้อยล้านบาทซึ่งการจับกุมล็อตนี้ถือว่าใหญ่สุดเท่าที่เคยมีการจับกุมยาเสพติดมา นอกจากนี้ยังพบว่าขบวนการนี้ลำเลียงยาเสพติดมาจากประเทศเพื่อนบ้านฝั่งภาคเหนือก่อนที่จะนำเข้ามาตามเส้นทางธรรมชาติโดยก่อนหน้านี้มีการใช้บ้านพักแถบชานเมืองปริมณฑลเป็นที่พักยาโดยหลังจากนี้จะขยายผลหาความเชื่อมโยงของเครือข่ายต่อไป ทางด้านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่าวันนี้ตนมาให้กำลังใจตำรวจชุดจับกุมซึ่งในครั้งนี้เป็นการจับกุมยาเสพติดที่มีปริมาณมากที่สุดรวมแล้วกว่าห้าร้อยล้านเม็ดในส่วนของกระทรวงยุติธรรมนั้นที่มีหน่วยงานปปส.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะสนับสนุนการทำงานของตำรวจในเรื่องของข้อมูลเพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น